สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง วันนี้จะมาเล่าถึงคดีคนหายที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้ ในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปี สองพันสิบสาม ลีพังอันวัย สามสิบ ปี ซึ่งกำลังจะไปแต่งงานที่อเมริกา จู่ๆ ก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และกว่าผู้เป็นแม่จะไปแจ้งความ เหตุการณ์ก็ล่วงเลยไปแล้วถึง หกสิบเก้า วัน เกิดอะไรขึ้นกับลีพังอัน เธอหายตัวไปไหนกันแน่ ลีพังอันเกิดที่เกาะเชจูประเทศเกาหลีใต้ ฐานะทางบ้านไม่ค่อยดีมาตั้งแต่เด็ก ทำให้เธอต้องพยายามมากกว่าเด็กคนอื่นๆในวัยเดียวกัน เมื่ออายุ ยี่สิบ ปี ลีพังอันสอบเข้ามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงโซลได้ หลังจากเรียนจบ เธอได้งานตำแหน่งผู้ช่วยทันตแพทย์ที่คลินิกทำฟันแห่งหนึ่งในกรุงโซล ความกระตือรือร้นและขยันหมั่นเพียรของเธอทำให้ได้เลื่อนขึ้นเป็นหัวหน้าอย่างรวดเร็ว ลีพังอันยังเป็นเด็กที่กตัญญู คอยส่งเงินไปจุนเจือครอบครัวอยู่เสมอเป็นประจำทุกเดือน ลีพังอันสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัม รูปร่างสูงโปร่ง ผิวพรรณผ่องใส จัดว่าเป็นสาวสวยคนหนึ่ง ในปี สองพันเก้า ที่โบสถ์แห่งหนึ่ง ลีพังอันก็ได้รู้จักกับอเล็กซ์วัย สามสิบสอง ปี อเล็กซ์บอกว่าตนเองเรียนจบจากมหาวิทยาลัยยอนเซ ซึ่งมีชื่อเสียงในกรุงโซล ตอนนี้กำลังจะไปเรียนต่อ เอ็ม บี เอ ที่อเมริกา พ่อแม่ของเขาทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อยู่ที่แมนฮัตตัน นอกจากครอบครัวจะมีฐานะดีแล้ว อเล็กซ์ยังมีรูปร่างหน้าตาดี พูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว อเล็กซ์ตกหลุมรักลีพังอันตั้งแต่แรกพบ แต่ในช่วงแรก ลีพังอันกลับรู้สึกลังเล เพราะเธอคิดว่าครอบครัวของพวกเขาแตกต่างกันมากเกินไป สุดท้าย อเล็กซ์ก็สามารถเอาชนะใจลีพังอันได้ ในที่สุดทั้งสองก็ตกลงคบกัน อเล็กซ์มักเปย์ให้กับลีพังอัน ด้วยการเตรียมของขวัญน้อยใหญ่ไว้เซอร์ไพรส์เธอ ทั้งในวันเกิดหรือวันพิเศษต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรือเครื่องสำอางแบรนด์เนม และมักจะไปเที่ยวพักผ่อนด้วยกัน เมื่อทั้งคู่คบกันได้ช่วงหนึ่ง ก็ตัดสินใจย้ายมาอยู่ด้วยกัน หรือพูดให้ถูกก็คือ อเล็กซ์ย้ายมาอยู่ในแมนชั่นในกรุงโซลที่ลีพังอันเช่าเอาไว้นับวันความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ยิ่งแน่นแฟ้นมากขึ้น จนเริ่มคุยกันถึงเรื่องแต่งงาน จากการกระทำและคำพูดของอเล็กซ์ทำให้ลีพังอันสัมผัสได้ว่าพ่อแม่ของเขาค่อนข้างจะไม่ชอบเธอ แต่ตัวอเล็กซ์เองก็ยืนหยัดในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ เขามักจะชักชวนให้ลีพังอันเดินทางไปอเมริกาด้วยกัน โดยบอกกับลีพังอันว่าไม่ต้องกังวลอะไร เขาจะจัดการทุกอย่างให้เอง ตอนแรกลีพังอันก็รู้สึกคิดไม่ตก เพราะด้านหนึ่งคือพ่อแม่ของฝ่ายชายที่ไม่ค่อยชอบตนเอง อีกด้านก็คือกว่าเธอจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่มั่นคงในกรุงโซล ต้องใช้ความทุ่มเทพยายามมานานหลายปี หากไปอเมริกาเธอก็ต้องทิ้งทุกอย่าง ทำให้รู้สึกเสียดาย ลีพังอันมักจะถามตัวเองว่าไปอเมริกาแล้วเธอจะทำอะไรต่อ เมื่อไปถึงที่นั่นก็ต้องพึ่งพาอเล็กซ์ทั้งหมด แต่ท้ายที่สุดในปี สองพันสิบสาม หลังจากทั้งคู่คบกันได้ สี่ ปี ลีพังอันก็ตัดสินใจเลือกความรัก เธอตกลงที่จะตามแฟนหนุ่มไปอเมริกา แล้วค่อยไปหาทางเกลี้ยกล่อมพ่อแม่ของเขาทีหลัง ในเดือนมกราคมปี สองพันสิบสาม ลีพังอันลาออกจากงานคลินิกทำฟันในกรุงโซล ขณะเดียวกันในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ก็บอกเจ้าของแมนชั่นว่าจะคืนห้อง พร้อมทั้งขายเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ในบ้าน ในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ปี สองพันสิบสาม ลีพังอันพาอเล็กซ์ไปยังร้านอาหารที่แม่ของเธอทำงานอยู่ เพื่อบอกลาเป็นครั้งสุดท้าย แม่ยังแซวพวกเขาว่าวางแผนจะมีหลานให้อุ้มได้เมื่อไหร่ แต่ทั้งคู่ตอบกลับด้วยเสียงหัวเราะว่าตอนนี้ยังไม่มีโครงการเลย เห็นได้ชัดว่าแม่ของลีพังอันค่อนข้างถูกใจว่าที่ลูกเขยคนนี้เป็นอย่างมาก วันนั้นลีพังอันบอกกับแม่ของเธอว่า เพราะเธอกำลังจะออกจากเกาหลี จึงได้ไปขอยกเลิกซิมการ์ดโทรศัพท์ หลังจากนี้ประมาณหนึ่งเดือน อาจจะยังติดต่อไม่ได้ เพราะว่าพวกเขาวางแผนจะไปเที่ยวยุโรปด้วยกันก่อน สิบ วัน แล้วค่อยไปอเมริกา เมื่อไปถึงอเมริกาแล้ว ก็จะรีบทำเรื่องแต่งงาน รอจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน ค่อยติดต่อมาหาทางบ้าน แม้จะอาลัยอาวรณ์ลูกสาว แต่ผู้เป็นแม่เห็นว่าทั้งคู่คบกันเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร จึงไม่ได้คิดอะไรมาก แต่สิ่งที่แม่ของลีพังอันคาดไม่ถึงก็คือ จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอได้พบกับลูกสาว จากกำหนดการเดิม ลีพังอันน่าจะออกจากเกาหลีใต้ไปยุโรป ในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปี สองพันสิบสาม ทำให้หลังจากวันที่ ยี่สิบสาม แม่ของลีพังอันก็ไม่เคยได้รับข่าวของลูกสาวอีกเลย เวลาผ่านไปหนึ่งเดือน เนื่องจากคิดถึงลูกสาว ผู้เป็นแม่จึงมักจะส่งข้อความผ่านทาง คาคาโอทอล์ก เพื่อถามข่าวคราวว่าถึงโดยปลอดภัยแล้วใช่ไหม ยังเปิดเบอร์ใหม่ไม่ได้หรอ นานขนาดนี้แล้ว ทำไมยังไม่ได้ข่าวอะไรเลย ถ้าอ่านแล้วรีบตอบกลับมาหาแม่นะ คาคาโอทอล์ก เป็นแอปสำหรับพูดคุยที่คนเกาหลีแทบทุกคนต้องใช้ แอปนี้จะโชว์ว่าอีกฝ่ายอ่านข้อความแล้วหรือยัง หากยังไม่อ่านข้างๆข้อความที่ส่งไปจะขึ้นเครื่องหมายตกใจ แต่หากอ่านแล้วเครื่องหมายตกใจนั้นก็จะหายไป ตลอดเวลาที่ผ่านมา ข้อความที่แม่ของลีพังอันส่งถึงลูกสาว ขึ้นว่ายังไม่อ่านอยู่เสมอ จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อแม่เปิดโทรศัพท์ขึ้นมาก็พบว่ารูปโปรไฟล์คาคาโอทอล์กของลูกสาวเปลี่ยนไป และทุกข้อความก็ขึ้นว่าอ่านแล้ว เธอคิดในใจว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น ลูกสาวอ่านข้อความแล้วทำไมไม่ยอมตอบกลับนะ เธอจึงลองโทรกลับไปยังเบอร์เดิมของลีพังอันในเกาหลี แต่เมื่อโทรติดกลับพบว่าคนที่รับสายเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ตอนแรกแม่ของลีพังอันคิดว่าคนคนนั้นคืออเล็กซ์ลูกเขยของตน แต่เมื่อเธอถามว่าลีพังอันอยู่ใกล้ๆหรือเปล่า ชายคนนั้นกลับตอบกลับมาว่าใครคือลีพังอัน ในตอนนั้นเองที่แม่ของลีพังอันคิดได้ว่าคงจะมีคนลงทะเบียนใช้เบอร์นี้แทนลูกสาวตนเองไปแล้ว เธอจึงได้อธิบายว่านี่เป็นเบอร์เดิมของลูกสาว ซึ่งตอนนี้เดินทางไปอเมริกาแล้ว เธอเพิ่งยกเลิกเบอร์นี้เมื่อไม่นานนี้เอง เจ้าของเบอร์ใหม่ชื่อว่าอิมแชฮง เขาแจ้งเรื่องที่น่าตกใจอย่างหนึ่งกับแม่ของลีพังอัน นั่นคือลีพังอันอาจจะยังอยู่ที่เกาหลี เพราะตั้งแต่เขาเปิดใช้เบอร์นี้ก็มักจะได้รับข้อความการใช้บัตรเครดิตในตอนดึก ต้องบอกก่อนว่าหากไม่ได้ไปแจ้งเปลี่ยนเบอร์โทรที่ธนาคาร ธนาคารเจ้าของบัตรเครดิตก็จะส่งข้อความกลับมาที่เบอร์เดิม และจากบันทึกการใช้บัตรเครดิตของลีพังอันพบว่าส่วนใหญ่เป็นการนั่งแท็กซี่ หรือไม่ก็ค่าเหล้าในบาร์ตอนดึก หรือแม้กระทั่งการเปิดห้องในโรงแรม เมื่อได้ยินดังนี้แม่ของลีพังอันจึงเริ่มรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล จนตัดสินใจไปแจ้งความ หลังจากขาดการติดต่อลูกสาวได้ หกสิบเก้า วัน ตอนแรกเมื่อตำรวจเห็นบันทึกการใช้บัตรเครดิตก็คิดว่านี่อาจจะเป็นการหนีออกจากบ้าน เพื่อจงใจตัดการติดต่อกับครอบครัว แต่ครอบครัวของลีพังอันบอกว่าเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง จึงช่วยดูบันทึกการเดินทางออกนอกประเทศในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ก็พบว่าไม่มีชื่อของลีพังอัน นั่นหมายความว่าลีพังอันไม่ได้ไปต่างประเทศ เธอยังอยู่ที่เกาหลี จากการสอบสวน ตำรวจทราบว่าเวลาเที่ยงคืน สี่สิบแปด นาทีของวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ซึ่งเป็นกำหนดวันเดินทางของทั้งคู่ จู่ๆ อเล็กซ์ก็เปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์ผ่านทางอินเทอร์เน็ต ทำไมเขาต้องทำอย่างนี้ ตำรวจรีบติดต่ออเล็กซ์ หลังจากรับสาย อเล็กซ์อธิบายกับตำรวจว่าลีพังอันยังอยู่กับเขา แต่ตอนนี้เธอออกไปข้างนอก จนถึงตอนนี้ตำรวจก็ยังคิดว่าลีพังอันจงใจหนีเพื่อตัดการติดต่อกับครอบครัว ตำรวจจึงบอกกับอเล็กซ์ว่าครอบครัวของลีพังอันเป็นห่วงเธอมาก จนมาแจ้งความ หากเธอกลับมาแล้วให้รีบติดต่อครอบครัวนะ อเล็กซ์จึงรับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะ แต่ผ่านไประยะหนึ่ง ครอบครัวของลีพังอันก็ยังไม่ได้รับการติดต่อใดๆ ตอนนี้เองที่ตำรวจพบว่าอเล็กซ์น่าจะเป็นพยานคนสุดท้ายที่พบเห็นลีพังอัน หรืออาจจะเป็นผู้ต้องสงสัยหลักจากการตรวจสอบพบว่าอเล็กซ์มีประวัติการเช่ารถในวันที่ ยี่ส สิบสี่ มกราคม ระยะทางของรถที่เช่าคือ สี่สิบสาม กิโลเมตร วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม อเล็กซ์ได้ซื้อมีดแล่ปลา ใบมีดยาวเล่มหนึ่ง ซึ่งราคาแพงมาก หากไม่ได้ทำธุรกิจเปิดร้านแล่ปลาสด ก็ไม่มีเหตุผลให้ต้องซื้อมีดแบบนี้ ตำรวจจึงรีบออกหมายเรียกให้อเล็กซ์เข้ามาสอบปากคำ จากพยานหลักฐานพบว่า ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเป็นต้นมา คนที่ใช้บัตรเครดิตของลีพังอันก็คืออเล็กซ์ เมื่อตำรวจถาม เขาก็เล่าว่าวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม หลังจากทั้งสองกลับจากไปพบแม่ของลีพังอัน ก็ทะเลาะกันยกใหญ่ ลีพังอันโกรธจนหนีออกจากบ้านไป ตั้งแต่นั้นเขาก็ไม่ได้พบเธออีกเลย ตำรวจถามต่อว่าพวกคุณทะเลาะกันที่ไหน ตอนแรกอเล็กซ์ตอบว่าที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ตอนนี้เองที่ตำรวจถามต่อว่า แต่จากบันทึกเห็นว่าคุณเปลี่ยนเบอร์โทรผ่านอินเทอร์เน็ต ในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบแปด นาทีของวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม และจากการตรวจสอบพบว่าเป็นหมายเลข ไอ พี ที่บ้าน ถึงตอนนี้จู่ๆอเล็กซ์ก็กลับคำให้การ โอ้ใช่ อยู่ที่บ้าน เขาจำผิด ตำรวจถามต่อว่าทำไมจึงเปลี่ยนเบอร์โทรกระทันหัน อเล็กซ์ตอบว่าเขาคิดว่าลีพังอันคงจะไม่กลับมาแล้ว กลัวว่าเพื่อนๆและครอบครัวของเธอจะโทรมาถามเขาเลยเปลี่ยนเบอร์ ตำรวจถามอีกว่าแล้ววันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมเช่ารถทำไม อเล็กซ์ตอบว่าหลังจากเลิกกันก็รู้สึก hurt เลยอยากจะไปขับรถเล่น ตำรวจถามต่ออีกว่าระยะทางการขับรถทั้งหมดคือ สี่สิบสาม กิโลเมตร หากคิดเป็นขาเดียวก็คือ ยี่สิบ กว่ากิโลเมตร คุณขับรถเล่นที่ไหน อเล็กซ์ก็กลับคำให้การอีกว่าตอนแรกเขาอยากจะไปขับรถเล่น แต่ตอนหลังเปลี่ยนใจไปเป็นซื้อของที่ห้างแล้วก็กลับ ตำรวจจึงถามต่อว่าจากบ้านของคุณไปที่ห้าง ระยะทางไปกลับแค่ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร แล้วอีก สิบเก้า กิโลเมตรที่เหลือล่ะ คุณไปที่ไหน อเล็กซ์ตอบว่าผมขับรถวนไปวนมาละแวกนั้น ตำรวจถามอีก ทำไมคุณจึงใช้บัตรเครดิตของลีพังอัน อเล็กซ์ตอบว่าตอนนั้นไม่ได้คิดอะไร คิดว่าใช้บัตรของเธอไปก่อน ตอนหลังถ้าเจอกันค่อยเอาเงินคืนให้เธอ แต่อเล็กซ์เพิ่งพูดไปว่าลีพังอันคงไม่กลับมา เขาจะไม่ได้เจอเธออีกแล้ว ดังนั้นคำพูดของเขาจึงขัดแย้งกันเอง ในตอนนี้เองที่ตำรวจถามต่อว่าซื้อมีดแล่ปลามาทำอะไร อเล็กซ์อธิบายว่าเขามีอาการของโรคซึมเศร้าระยะเริ่มต้น ตอนนั้นซื้อมีดมาเพื่อจะจบชีวิตตัวเอง ตำรวจถามว่าแล้วตอนนี้มีดอยู่ที่ไหน เอามาให้ดูหน่อย อเล็กซ์บอกว่ามีดถูกพ่อของเขาพบเข้าจนเอาไปทิ้งแล้ว แต่พ่อของอเล็กซ์ไม่ได้ทำธุรกิจอยู่ที่แมนฮัตตันอเมริกาหรอ การเปลี่ยนคำให้การไปมาหลายรอบทำให้พบช่องโหว่เต็มไปหมด การสอบสวนหลังจากนั้นทำให้ตำรวจพบความจริงที่น่าตกใจ เพราะคนรอบตัวอเล็กซ์ทั้งหมดล้วนบอกเล่าถึงเขาในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป บางคนบอกว่าเขาทำงานบริษัทหลักทรัพย์ บางคนบอกว่าเขาทำงานที่บริษัทชื่อดัง อย่างไรก็ตาม สิ่งหนึ่งที่ทุกคนพูดตรงกันก็คือ ครอบครัวของอเล็กซ์ร่ำรวยมาก แต่ความจริงนั้นทั้งหมดเป็นเพียงเปลือกอันสวยหรูที่อเล็กซ์สร้างขึ้นเอง เขาไม่ได้ทำงานที่ไหนเป็นหลักเป็นแหล่ง และไม่ได้จบจากมหาลัยยอนเซ พ่อของอเล็กซ์อยู่ที่เกาหลีทำงานเก็บของเก่าขาย แม้ว่าอเล็กซ์จะมีผลการเรียนที่ดี แต่เพราะครอบครัวไม่มีเงินที่จะส่งเขาเรียน ดังนั้นเขาจึงเลิกเรียนกลางคัน ตั้งแต่จบมหาลัยปีหนึ่ง และสิ่งที่คาดไม่ถึงที่สุดก็คือ อเล็กซ์อาศัยรูปร่างหน้าตาและคารมคมคายของตน คบผู้หญิงพร้อมกันทีเดียวถึง สี่สิบห้า คน ลีพังอันที่หายตัวไปก็เป็นเพียงแค่หนึ่งในบรรดาผู้หญิงของเขา ตำรวจพบว่าหลังจากลีพังอันหายตัวไปประมาณหนึ่งเดือน อเล็กซ์มีประวัติเดินทางไปต่างประเทศ ซึ่งปลายทางของเขาไม่ใช่ยุโรป และไม่ใช่อเมริกา แต่เป็นที่สิงคโปร์ การเดินทางไปสิงคโปร์ครั้งนี้ของอเล็กซ์ มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินทางไปด้วย ซึ่งหญิงสาวคนนี้ทำงานในบริษัทชื่อดังของเกาหลี โดยบอกว่าเธอเป็นแฟนของอเล็กซ์ เมื่อตำรวจถามว่ารู้จักลีพังอันไหม เธอตอบกลับมาว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ยินชื่อนี้ เมื่อเล่าถึงตรงนี้ ทุกคนอาจจะประหลาดใจว่าอเล็กซ์คบผู้หญิงพร้อมกันหลายคนขนาดนี้ได้อย่างไร ทั้งๆที่ไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่ง แต่ก็ยังสามารถใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายได้ จริงๆแล้ว ช่วงแรกที่อเล็กซ์เริ่มคบกับผู้หญิงคนใหม่ เขาจะเริ่มต้นด้วยการอวดฐานะของตนเอง เช่นพาไปกินร้านอาหารหรูๆ ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้ เมื่อทุกคนตกหลุมเชื่อว่าอเล็กซ์เป็นคนมีฐานะแล้ว เขาก็จะเริ่มหันมาใช้เงินของฝ่ายหญิง ลีพังอันเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุด ตอนที่อาศัยอยู่กับอเล็กซ์ นอกจากเงินมัดจำค่าเช่าห้อง เจ็ด ล้านวอนแล้ว เขาก็ไม่เคยช่วยออกค่าใช้จ่ายอย่างอื่นเลย เพื่อนของลีพังอันยังพูดถึงภายหลังอีกว่ากระเป๋าหลายใบที่อเล็กซ์ซื้อให้ ตอนแรกพวกเธอคิดว่าเหมือนของปลอมมาก แต่ใจก็คิดว่าอเล็กซ์รวยขนาดนั้นจะซื้อของปลอมได้อย่างไร ตลอดระยะเวลา สอง ปีที่อเล็กซ์อยู่กับลีพังอัน จะมีช่วงหนึ่งที่อเล็กซ์ไม่อยู่ โดยเขาจะอ้างว่ากลับไปหาพ่อแม่ที่อเมริกา แต่ความเป็นจริงแล้ว เขาเอาเวลานี้ไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่น ในเวลานี้เองที่ตำรวจตั้งอเล็กซ์เป็นผู้ต้องสงสัยหลักในการหายตัวไปของลีพังอัน ถ้าอย่างนั้นลีพังอันหายไปไหน เนื่องจากแม่ของเธอมาแจ้งความหลังจากลูกสาวหายไปแล้วนานถึง หกสิบเก้า วัน และภาพวงจรปิดส่วนใหญ่ในเกาหลี มักจะถูกลบเมื่อครบหนึ่งเดือน ทำให้ตำรวจตามเบาะแสของลีพังอันได้ยากลำบาก รถที่อเล็กซ์เช่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ก็ถูกเช็ดล้างมาแล้วไม่รู้กี่ครั้ง ยากที่จะพบร่องรอยอะไร ตำรวจจึงออกหมายเรียกอเล็กซ์มาสอบปากคำอีกครั้ง แต่ครั้งนี้จะเน้น สาม คำถามเป็นหลักคือ ลีพังอันอยู่ที่ไหน คุณทำร้ายเธอใช่หรือไม่ หรือคุณได้เห็นเธอถูกทำร้ายด้วยตาตัวเองใช่หรือเปล่า อเล็กซ์ตอบปฏิเสธในทุกคำถาม หรือไม่ก็ตอบว่าไม่รู้ ซึ่งจากผลประเมินการเข้าเครื่องจับเท็จ ก็พบว่าเขาโกหกทั้งหมด แต่ผลเหล่านี้ก็ไม่สามารถนำมาใช้เป็นหลักฐานได้ สุดท้าย เนื่องจากขาดพยานหลักฐาน และไม่มีใครพบร่างของลีพังอัน อเล็กซ์จึงถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฉ้อโกงบัตรเครดิต มีโทษจำคุก สอง ปี แต่อเล็กซ์เลือกที่จะยื่นอุทธรณ์และศาลอุทธรณ์คิดว่าแม้จะไม่มีพยานหลักฐานยืนยันโดยตรงว่าอเล็กซ์ทำร้ายลีพังอัน แต่ศาลคิดว่าอเล็กซ์เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของลีพังอันโดยตรง ศาลอุทธรณ์จึงพิพากษาตัดสินจำคุกเขา สี่ ปี ถ้าอย่างนั้นหากอเล็กซ์ทำร้ายลีพังอันจริงๆ อะไรคือแรงจูงใจของเขา นี่คือบทวิเคราะห์ส่วนตัวของดิฉันค่ะ ก่อนอื่นลีพังอันตัดสินใจทิ้งทุกอย่างเพื่อไปอเมริกากับอเล็กซ์ตามคำชักชวนของเขา ทั้งๆที่พ่อแม่ของเขาไม่ได้มีธุรกิจที่อเมริกาแต่อย่างใด แม้กระทั่งซื้อตั๋วเครื่องบินก็ยังทำไม่ได้ แล้วทำไมเขาจึงต้องสร้างเรื่องขึ้นมาผูกมัดตัวเอง หรือเพราะว่าอเล็กซ์รู้อยู่แล้วว่าถึงลีพังอันจะไม่ได้ไปอเมริกา แต่เธอคงต้องไปที่อื่นที่ไกลมากๆ ขณะเดียวกันตัวตนที่อเล็กซ์สร้างขึ้นมาก็ต้องใช้เงินจำนวนมากมาขับเคลื่อน ดังนั้นดิฉันคิดว่าแรงจูงใจที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือเงิน ถ้าอย่างนั้นเป็นไปได้หรือเปล่าว่าอเล็กซ์จะขายลีพังอันไปให้กับพวกขบวนการค้ามนุษย์ จนเธอถูกส่งไปอยู่ในที่แสนห่างไกล แน่นอนว่าทั้งหมดนี้ล้วนเป็นการคาดเดาของตัวดิฉันเอง จนถึงทุกวันนี้เราก็ยังไม่ได้เบาะแสอะไรของลีพังอัน คุณคิดเห็นอย่างไรกับคดีนี้ คิดว่าอเล็กซ์เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของลีพังอันไหม มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ วันนี้ขอจบเรื่องเล่าไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายรอคุณอยู่ โปรดติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะคะ ช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรา สวัสดีค่ะ